เริ่มเริ่มลงทะเบียนนี้ตรงไหนตรงโต๊ะนี้ก่อนเหรอ
เป็นชื่อแล้วก็หมายเลขบิบแล้วก็ต่อด้วยระยะที่ลงสมัครวิ่งนะคะ แล้วก็รับ wristband ที่โต๊ะนั้นเลยนะคะ
ครับผม
หนึ่งร้อยกิโล
อ่า
กลับตัวเนี่ยระยะทาง ยี่สิบสองจุดสาม กิโลเมตร ถ้ากลับมา สิบหกจุดเจ็ด กิโลเมตร
เพราะว่าอะไรคะอาจารย์นนท์เพราะว่าเราไม่ได้กลับทางเดิม
เราไม่ได้กลับ
อ่า headlamp นะคะ แล้วก็อุปกรณ์
ตอนนี้เจ้าหน้าที่เรียกเช็คอิน
อุปกรณ์ในการใส่บรรจุน้ำได้นะคะ
ครับภาชนะบรรจุน้ำนะครับ จะเป็นขวด
นักวิ่งก็อย่าไปมองมันเยอะนะคะ
มีชาวสปาร์ตันด้วยนะครับวันนี้ ก็ขยับมาข้างหน้าเลยก็ได้นะครับ ขยับมาที่เส้นเลยครับ ใครอยากอยู่ใจตัวเองนะครับ แล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ ไม่มีพลังอะไรที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าพลังใจของเรานะครับ
เขามีน้ำมีอาหารที่อร่อยนะครับ อาหารปลาอร่อยมาก ในฐานะเจ้าบ้านผมมีความยินดีต้อนรับทุกท่าน นักวิ่งทุกคน นักกีฬาที่มาวันนี้ผมชื่นชมมาก ถ้าท่านซ้อมไม่ถึงซ้อมไม่ดี คงมาวันนี้ไม่ได้ ผมเป็นนักวิ่งมาราธอนมา
สามสองหนึ่ง
สาม สอง สู้ๆค่ะสู้ๆทุกคนนะคะสู้ๆค่ะ สู้ๆทุกคนนะคะ เยอะมากเลยสู้ๆค่ะ
สุดยอดนะครับ ขอให้ทุกท่านวิ่งด้วยความปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะครับ อย่าลืมถ้ามีอุบัติเหตุ หนึ่งหกหกเก้า นะครับ หรือเบอร์ที่ติดอยู่ที่บิ๊บของท่านนะครับผม
ค่ะ
ครับ หนึ่งร้อยกิโลเมตรไม่รีบนะครับ
สู้ๆทุกคนนะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ
สุดยอดครับ ยังเช็คอินเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ
เรายังมีการ runner ด้วยนะคะ
ครับผมก็ลงสุดยอดครับพี่เต่าสุดยอดครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เตาขอบคุณค่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ
ระยะทาง สองจุดหนึ่งห้า กิโล ตอนนี้ต้องวิ่งขึ้นสันเขื่อน รอบแรกตอนนี้นักวิ่งสดมาก แรงดีกันอยู่ ตอนนี้ขึ้นมาบนสันเขื่อน
สองรอบแรกนี่แหละผมว่าสองรอบแรก น่าจะประมาณโมงเช้ามั้ง ไม่รู้ก็ ใช่แล้วแต่เสียเอาเอาสี่โมงเย็นใช่ไหมครับใช่ครับหรือไม่แล้วแต่ไม่ประเด็นจะพาลูกไปเที่ยวด้วยครับอ๋อ ร้านอยู่เนาะไม่ตรงนี้อยู่ไหม ไม่เคยวิ่งไงร้อยโล วิ่งเที่ยว สองรอบยังเหนื่อยแล้วสิบโลสองรอบนี่
เอ้าขึ้นพระก่อนเลยเหรอครับเนี่ย
ระยะทาง สี่ กิโล ตอนนี้ออกจาก เขื่อนกำลังจะขึ้นไปองค์พระ ตรงนี้ขึ้นชันมาก โอ้โห ชันมาก ขาแรงเริ่มกลับตัวมาละ ระยะทาง สี่จุดเก้า องค์พระใหญ่
ขออนุญาตอ้อมโต๊ะเลยนะครับ
ครับผม ขึ้นลงอย่างชัน เหมือนกับมาวิ่งเทรลเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อยู่กับหนูถึงเช้าเลยค่ะ
โอ้เก่งจัง ระยะทาง เก้าจุดสี่หนึ่ง บางแสนสอง ผาสละโสด ระยะทาง สิบจุดเจ็ด Service Station ที่หนึ่ง ระยะทาง สิบห้าจุดเจ็ดเจ็ด
โซนอัตราการเต้นหัวใจ หนึ่งจุดเก้า แล็บสิบหก เจ็ดศูนย์ห้า
ฝากทิ้งหน่อยครับ
ค่ะ
โอ้สู้ๆครับ สิบเจ็ดจุดเจ็ดสาม ขาแรงเริ่มกลับตัวลงมาละ สุดยอดมาก บ้านนอกคอกควาย ระยะทาง ยี่สิบสองจุดแปดแปด ตอนนี้ผ่านจุดกลับตัวมาแล้ว ขณะนี้เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาที ระยะทาง สามสิบเก้า ขอบคุณครับ รอบที่สอง ตอนนี้ระยะทาง สามสิบเก้าจุดเจ็ดสี่ กิโล ตอนนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบหกนาที เขื่อนอุบลรัตน์รอบที่สาม เบื่อไปเลยเนาะ <laughs>
ตอนวิ่งเบื่อวิ่งเสร็จก็อยู่เอ้ย
วิ่งจนเบื่อ
ไปหาเรื่องลงอีกแล้ว
<laughs> วิวตอนเช้านี่มันดีเลย
ดึงเวลาเราออกไปหมดเลยโค้ง ตรงนี้
<laughs>
เวลาจะดีๆหายหมดเลยมันมาอยู่ตรงนี้หมด
ไม่เสียกับ สวัสดีครับผม
ครับ
โอ้ย ทรมาน รอบสุดท้ายแล้วเนาะ ไม่ขึ้นมาแล้วนะ โอ้ย โอ้โห มาต้อนรับเป็นฝูง โอ้โห แพ แพริมน้ำเลยเนาะเป็นแพเนาะ โอ้ทำไมมันตัวใหญ่อย่างเงี้ย <laughs> สู้ๆครับ เก่งมาก <laughs> อีกประมาณ สามร้อย เมตรก็จะถึงจุด finisher แล้ว เวลาที่วิ่งได้วันนี้ สิบสาม ชั่วโมง สี่สิบ นาที ทำ New พี บี ได้สำเร็จ โอ้ย เหนื่อยมาก หมูฝอย ข้าวมีอะไรบ้างครับ
ไก่ทอดหมูฝอยหมูปิ้งค่ะเอา
ขอไก่ทอดแล้วกันครับ
ไก่ทอดคือคือที่มีน้ำจิ้ม
ครับ ขอบคุณครับ
ไส้ก็อร่อยนะคะ
ครับผม น้ำเต้าหู้ อ๋อ ปลาท่องโก ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ